ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ หมวด ที่ 1 เรื่อง งูเปื้อนครูด ภิกษุทั้งหลาย นักบวชชนิดไร ที่ทุกๆคนควรกระยะแขยง ไม่ควรสมาคม ไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าใกล้ ภิกษุทั้งหลาย นักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่เลวทรามไม่สะอาด มีความประพฤติ ชนิดที่ตนเองแล้ว ข้อกินแหนง ตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นไม่ใช่สมณะข้อปฏิญาณว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คน ประพฤติพรหมจรรย์ ข้อปฏิญาณว่าประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าในเปียกแฉะ มีสัญชาติหมักหมมเหมือนบ่อขยะ มีสัญชาติหมักหมมเหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอย ภิกษุทั้งหลาย นักบวชชนิดนี้แล ที่ทุกๆคนควรกระยะแขยงไม่สมควรไม่ควรคบไม่ควรเข้าใกล้ ข้อนั้นเพราะอะไรภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุว่า ถึงแม้นผู้ที่เข้าใกล้ชิด จะไม่ถือเอานักบวชชนิดนี้เป็นตัวอย่างก็ตามแต่ว่าเสียงล่ำลืออันเสื่อมเสียจะระบือไปว่าคนนี้มีมิตรเลวมีเพื่อนเลวทราม มีเกลอลามกดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนงูที่ตกลงไปในจม ขออภัยครับ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนงูที่ตก ไปจมอยู่ในหลุมครูด กัดไม่ได้ก็จริงแล แต่มันอาจทำคนที่เข้าไปช่วย ยกมันขึ้นจากหลุมครูด ให้เพื่อนด้วยครูดได้ นี้ฉันใดภิกษุทั้งหลายแม้นผู้ที่ใกล้ชิด จะไม่ถือเอานักบวชชนิดนี้เป็นตัวอย่างก็จริงแลแต่ว่า เสียงล่ำลืออันเสื่อมเสีย จะระบือไปว่าคนนี้มีมิตรเลวมีเพื่อนทราม มีเกลอลามกดังนี้ ฉันนั้นเหมือนกันเพราะสาเหตุนั้นนักบวชชนิดนี้ จึงเป็นคนที่ทุกๆคนควรกระยะแขยงไม่ควรสมาคม ไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าใกล้ สาธุนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง อ่านเนี่ยจะไม่มีการตัดต่อให้มัน อาจจะติดติดขัดขัดหน่อย นะครับก็อนุโมทนา ทุกท่านลองฟังแล้วก็เอาไปคิดดูนะครับ พระปัจจุบันนี้ก็มีเพื่อนครูดกันเยอะแยะ เป็นสามัญชนไปด้วยซ้ำ มีมงมีเมียกันก็มีเยอะแยะ มีสีกงสีกา ทางใจก็มีเยอะแยะ ก็ เอาพระสูตรของพระเจ้าไปพิจารณาจับดูแล้วกันว่ามีพระองค์ไหนเป็นบ้าง ก็เนี่ยพระองค์ก็กล่าวไว้แล้วเนี่ย มีมิตรเลวมีเพื่อนทราม มีเกลอลามกลามกตรงนี้หมายถึงว่า คือหน้ากระยาขยง หน้าเกลียดชังอ่ะ ตรงเนี้ยหมายถึงตรงนั้นไม่ได้ว่า เป็นคนลามก ลามกตรงนี้หมายถึงว่าหน้ากระยาขยงหน้าเกลียดชังอ่ะ อันเนี้ยเป็นคนเน่าใน เป็นคนเน่าในเปียกแฉะมีสัญชาติหมักหมมเหมือนบ่อขยะ เหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอยโอ้โหพระพุทธเจ้าเหรอ ไม่ได้ด่าหรอกก็เรียกอะไรสอนไม่ตรงนี้แบบเจ็บปวดมากที่ท่านพุทธทาสได้แปลไว้ขอบคุณ จากหนังสือขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์นะฮะเดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังทุกวันแหละ วันละตอนสองตอนแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ